ประชาชนผู้สนใจเข้าร่วมการประชุมประชาสัมพันธ์โครงการ โครงการประเมินผลและติดตามผลกระทบจากการก่อสร้างเขื่อนป้องกันการกัดเซาะชายฝั่งทะเล ระยะที่ สาม พื้นที่ชายฝั่งทะเลบริเวณชายหาดบ้านหนองข้าวเหนียว ตำบลสามร้อยยอด อำเภอสามร้อยยอด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสามนาฬิกาเป็นต้นไป ณ วัดหนองข้าวเหนียว ตำบลสามร้อยยอด อำเภอสามร้อยยอด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พร้อมระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ผ่านโปรแกรม Zoom Cloud Meeting เพื่อประชาสัมพันธ์และชี้แจงสรุปผลในพื้นที่ศึกษา และข้อเสนอแนะแนวทางการแก้ไขปัญหาการกัดเซาะชายฝั่งทะเล พร้อมรับฟังความคิดเห็นข้อเสนอแนะต่อแนวทางการพัฒนาโครงการ ผู้ที่มีความสนใจสามารถแจ้งความจำนงเข้าร่วมประชุมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สี่ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด เจ็ด ในวันเวลาราชการ ร่วมกับบริษัทที่ปรึกษา